พบกันในช่วงปฏิบัติการสีขาวค่ะ
ค่ะดอนคะวันนี้ปฏิบัติปฏิบัติการสีขาวของเรามีเรื่องอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะตาว ตาวรู้ไหมคะ
ค่ะเออค่ะแล้วในปฏิบัติการสีขาวของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเลิกบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้อนาคตได้อะไรคะดอนคะ เรื่อง ถ้าเราเลิกเลิกวันนี้แล้วได้อนาคตเราจะได้อะไรคะวันนี้
เราก็จะได้มีตังค์จ่ายค่าเทอมค่ะ มีตังค์จ่ายค่าไฟ ค่าน้ำค่ะ และมีตังค์จ่ายค่ารถมอเตอร์ไซค์ที่มา ที่โรงเรียนด้วยนะคะ
ค่ะดอนแล้วแคปชั่นวันนี้ ก็คือมันจะใกล้หน้าร้อนแล้ว มีแคปชั่นไหมคะวันนี้
แคปชั่นวันนี้ ไม่เกี่ยวกับฤดูค่ะ
ค่ะแล้วเกี่ยวกับอะไรคะ
เบื่อจังชีวิตโสด อยากเป็นคนโปรดของใครสักคน
ค่ะ
ค่ะและในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณครูเวรประจำวันนี้ คุณครูอนันทิตาสเปโร่ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
การสีขาววันนี้ของเรามีอะไรบ้างครับ
วันนี้นะคะเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าอีกแล้วค่ะ ซึ่ง ใครว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายนะคะ อันตรายมากค่ะ ซึ่งใน บุหรี่ไฟฟ้านะคะ อันตรายที่แฝงคือสารนิโคตินมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
ครับผมและผลกระทบต่อร่างกายนะครับหนึ่งนะครับระบบประสาทส่วนกลางนะครับเวียนหัวปวดศีรษะนอนผิดปกติสองระบบทางเดินอาหารแผลในกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนและมะเร็งครับสามระบบกล้ามเนื้อปวดข้อกระดูกเสื่อมร่างกายสั่นครับ
และสี่นะคะ ระบบ หัวใจและหลอดเลือดค่ะ และห้านะคะ ระบบ หายใจค่ะ
ครับผม อ่าน้องดอนครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้เราฝากแคปชั่นสักหน่อยไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่มิ้น
แคปชั่นวันนี้อะไรครับพี่อยากรู้แล้ว
ไหนๆเมื่อวานนี้ก็หวยออกไปนะคะ
ครับ
ไม่ถูกตัวบน ไม่ถูกตัวล่าง แต่ถูกใจใครบ้างจะได้ไหม
สุดยอด เข้ากับบรรยากาศเมื่อวานมากเลย
ค่ะ และในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณครูเวรประจำวันนี้ คุณครูนิรันดร์บุญศรีค่ะ ขอเรียนเชิญ
ในวันนี้นะครับตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกแล้วนะครับในวันนี้ในช่วงรู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้ทันเหตุการณ์สำคัญพบกันในช่วง On This Day ครับน้องบูครับเรารู้ไหมว่าวันนี้คือวันอะไร
ครับ วันนี้วันอาสารักษาดินแดนครับพี่มา
ใช่ครับเมื่อเรารู้ถึงวันแล้วเราก็ต้องรู้ถึงที่มาที่มาของวันอาสารักษาดินแดนนะครับย้อนกลับไปในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับในตอนนั้นได้มีการออกพระราชบัญญัติให้กองอาสารักษาดินแดนอยู่ในการควบคุมของ กระทรวงมหาดไทยนะครับ และเนื้อหาภายในยังกล่าวอีกว่าในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปีจะเป็นวันอาสารักษาดินแดนโดยมีผลบังคับใช้ทั่วประเทศครับนี่แหละครับที่คือที่มาของวันอาสารักษาดินแดน
ครับและในทางนี้เพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญของหน่วยพลเรือนอาสา ที่ได้ เอ่อ
ที่ได้ปกป้องประเทศไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และในวันนี้นี่เราจะมีแคปชั่นอะไรอีกไหมครับน้องดอน
มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เราจะเป็นแคปชั่นแนวไหนดีเหมือนได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าพรุ่งนี้ก็จะมีงานหรือเราจะสื่อถึงพี่คนนั้นอีกดีวันนี้ พี่ให้น้องดอนเลือกเลยครับ
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับงานพรุ่งนี้นะคะไหนๆพรุ่งนี้ก็จะ
อ่า
Open House แล้ว ก็อยากจะให้ได้แคปชั่นเกี่ยวกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันพรุ่งนี้นิดนึงค่ะ
อ่า พี่อยากรู้ละน้องดอนบอกพี่หน่อยได้ไหมวันนี้แคปชั่นคืออะไรครับ
ได้เลยค่ะพี่มาร์ค อยากมีความรู้ต้อง Open House แต่ถ้าอยากมีสองเราต้อง Open Heart
อ่าวันพรุ่งนี้ก็ Open House ด้วยเหมือนกันนี่ครับได้ข่าวมา วันนี้นะครับ จึงขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนนะครับที่มีความสนใจในวันพรุ่งนี้เราจะมีการเปิด Open House ขึ้นซึ่ง Open House ในวันพรุ่งนี้นะครับจะบอกเลยว่ามีหลายกลุ่มมากหลายหลายกลุ่มสาระในการจะนำเสนอความรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ Open House อาจจะได้เปิด Open Heart จริงๆก็ได้นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ใช่เหรอคะพี่มาร์ค
ใช่ครับอาจจะเจอระหว่างเดินทางอยู่ก็ได้ ในวันนี้นะครับพวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ ในลำดับถัดไป